แต่ละมื้อก็แรงแรง แต่ก็เริ่มร้อนมื้อนี้นี่ล่ะ กำลังว่า เริ่มตอนนี้ สิร้อนก็บ่ร้อนธรรมดา ร้อนก็ร้อนแรงแรง หาเวลาออกจากเถียงนี่ยากแรง ดีนะยังมีร่มไม้อยู่ กว่าสิออกมาได้ ก็ต้องท่าคือกัน <laughs> สิได้มาย่างเล่นก็ยากยาก คือจั่งก็อยู่ใกล้อยู่หม้องย่างเล่นกะดาย เป็นหยังคือได้ท่าเวลา ก็บ่รู้คือกัน ก็ใกล้งัวบ่ได้ดอก เพราะว่าแดดออกแรงโพด ขนาดใกล้สิค่ำละ งัวก็กินหญ้าอยู่ <laughs> หญ้าก็บ่ค่อยมี เพราะว่าฝนบ่ตกมาโดนแล้ว ข่าวว่าสิตกก็จักสิตกตอนใด งัวก็อยู่ไกลกันโพด แต่ละตัวบ่ใกล้กันเลย แต่ก็ใกล้กันบ่ได้ดอก เพราะว่ามันจอบแต่สิชนกัน ขนาดออกจากคอกอยู่นี่ก็ยังมีแมงกวน บ่มีสมาธิกินหญ้า อยู่ห่างห่าง ร่มก็บ่มี ก็สิย่างออกมาแบบนี้ก็ดาย หญ้าก็อึด จักแม่นตอนใดฝนสิตกลงมา มื้อนี้แม่กับลูกคอง ไปไสบ่ได้ล่ะ เพราะว่าเฟืองหลายกว่าหญ้า นั่น กินดีดี แต่ละมื้อ คันบ่ได้กินอย่างหนึ่งก็ต้องกินอย่างหนึ่ง เดี๋ยวมันสิบ่อิ่ม กว่าสิฮอดเวลาก็โดนเติบอยู่ดอก กว่าสิได้เกี่ยวหญ้า แต่ละคนก็แบ่งหน้าที่กันเนาะ แต่ทิพย์นี่บ่ได้ทำหน้าที่ดอก แม่กับพ่อเพิ่นไปเฮ็ดงานของเพิ่น ยังบ่ทันได้แล้ว พู้น อยู่ตั้งบักไกลหนึ่ง เห็นแต่ดินไง พ่อกะดาย พักก็พักได้คราวเดียว นอกนั้นก็เฮ็ด บ่ได้เซา นี่ ตอนนี้ก็คนใกล้บ่ค่อยได้ปานใด เดี๋ยวมันสิย่างเข้าหา เพราะว่ามันยังบ่ทันได้คุ้นเคยกับของที่ถือมา นั่น <laughs> คือห่างกันแท้กับลูกมื้อนี้ แปลกอยู่เด้ นี่ลูกมาอยู่หม่องนี้ แม่ก็นำมาล่ะ <laughs> โอ้ ถืกงัวนำ สงสัยแล้วล่ะนี่ สงสัยต้องระมัดระวังกว่านี้ ดีได๋ โตที่มันมักนำอีหลี มันอยู่ในคอกบ่ได้ออกมา โดนเติบแล้วล่ะเนาะ ที่บ่ได้ออกจากคอก <laughs> ยังให้บายอยู่เด้ ยังบ่ทันได้เซาให้บายอยู่ เพราะว่ามันคุ้นกับมือคนล่ะ ก็ล่อให้แต่คนมาอยู่ในแดด หาหม่องฮ่มบ่ได้ เพราะว่างัว <laughs> มันบ่ย่างหาฮ่ม คนก็ได้ตากแดดเลย นั่น นั่น มันย่างมานำ <laughs> ตากแดดนี่ก็แฮ่งแดงเนาะ <laughs> ว่าสิขึ้นบ่ขึ้นจักเทื่อเด้เพิ่น แต่มันเป็นอิหยัง ตอนนั้นก็ขึ้นตั๋ว ว่าแต่สิขึ้นอีหลีติ ฮ้องมื้อเดียว นอกนั้นก็เซย บ่มีท่าทีสิขึ้นเลย เหลือแต่โตเดียวเท่านั้นล่ะที่บ่ขึ้น บ่พอคาวกะขึ้น บ่พอคาวกะเซยอยู่ เสาซุมนี้ก็ยังบ่ทันได้เป็นจั่งใดอยู่นี่ จักแม่นตอนใดสิเริ่ม หาเวลาบ่ได้อีหลีล่ะเนาะ มีแต่ เฮ็ดอิหยังดอก มีแต่เกี่ยวกับงัวเบิดล่ะ นั่น <laughs> หลบไปกินเฟืองแล้ว อยู่ในคอกก็บ่มีอิหยังสิกินอีหลีล่ะ นอกจากเฟือง นั่น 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 หมอนทอง เห็นแม่ถือหญ้าก็ย่างนำ <laughs> ย่างนำตลอดบัดนี้ เอ้า พู้น ตัวนั้นก็นำคู่หูเขามาแล้วล่ะ เพราะว่าคู่หูแยกมากินเฟืองอยู่นี่ ก็เลยนำมา พู้น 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 อย่าไปตำเขาติล่ะ อู้ งัวอิหยังสิเป็นจั่งซี้ มาแย่งหม่องเขากิน ครั้งท้อง เลยจึงซนหมู่บุนี่ มื้อนี้ แปลกเลยนี่ แล่นตั้งบักเร็วนี่ หมู่เขาก็กำลังกินอยู่ดีๆ ก็แล่นมาซนเขา หม่องกินตั้งบักหลายหนึ่งก็บ่กิน เร็วคัก แต่บ่ได้ดุปานใดดอกเรื่องซนหมู่นี่ บ่คือหมอนทอง หมอนทองเก่งกว่า ก็ได้เห็นงัวซนกัน แต่หากบ่ตอบจักเทื่อดอก คันเขาสิซนก็คือแล่นหนีซื่อๆ บางเทื่อก็สู้อยู่ได๋ คันตัวหนึ่งบ่เซาจักเทื่อ จั่งใดมันก็ต้องสู้ คันแล่นนำบ่เซาจักเทื่อ แต่ตัวนี้มันเซา สงสัยมันหลาบแล้วล่ะ คิดว่า ตอนยังบ่ทันได้ย้ายมาไฮ่ มันค่อนข้างสิอันนี้อยู่ ค่อนข้างสิดื้อแฮงอยู่ งัวมันก็เลยได้เหลือแค่เขาข้างเดียว อีกข้างหนึ่งกุดไปแล้ว เพราะว่ากำไลมันสู้เด้ เขาก็แฮ่งงอๆ อยู่ ไปซนกันจั่งใดบุนี่ จั่งหักออกไปเลย นั่น เซาละ <laughs> เซาโดนแล้วล่ะ ดีได๋มันบ่หลบมาซน คือแต่ก่อนมันเอาแหน่อยู่ได๋ กำไลน่ะ หนีไปกินหญ้าหม่องอื่นล่ะ เซากินเฟืองแล้ว เดี๋ยวเขาสิมาซนบ่จัก คือมันก็เลยเซา ค่อนข้างสิเข้าใจยากอยู่งัว คันเผลอแหน่ก็หาเรื่องกันเองโลด กับคนบ่ปานใดดอก แต่กับงัวคือกันนี่ตลอดเลยนะ แต่บางมื้อมันก็เงียบ มันบ่ซน แต่บางมื้อก็ซน คือมื้อนี้นี่ล่ะ แล่นเข้ามาแย่งหม่องกินเฟืองเขาเฉย แต่หมาล่านี่ติบ่สนใจงัวตัวใดอีหลี มีหน้าที่กินก็คือกินอย่างเดียว ถึงสิถูกซนก็บ่สู้ อยู่ซื่อๆ อยู่ แต่คันเรื่องกินนี่สิสู้เติบอยู่ ถึงเขาสิซนหนี มันก็กุมกินอยู่หั้นล่ะ บ่เซา <laughs> สิกินอย่างเดียว ถึงสิถูกซนส่ำใดก็สิกินอย่างเดียว เรื่องกินบ่ยอมแพ้ไผ งัวตัวนี้ ถ้าสิยอมแพ้ก็คือเรื่องซนหมู่นี่ล่ะ บ่ค่อยซน แมงก็เต็มอยู่ บ่ไล่ฮอดแมงนะ มักกินส่ำใด ดุดเข้าไปหยังล่ะหั้น หือ หาหยังกินอยู่ในหั้นนั่น บ่ฮู้ส่ำใดว่าคนมา <laughs> กินอย่างเดียว เรื่องสนใจนี่บ่มี อยาก <laughs> อยากกิน ว่าแต่ใดมากะอยู่นี่ละ บ่หนีไปไสดอก มีแต่ตัวนี้นี่ล่ะ มีสนแหน่อยู่นี่ โอ้ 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 ตื่นหยังน้อ โอ้ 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 เขาสิซนนะ ย่างไปกินหม่องใหม่ มาละ อย่ากินอยู่หม่องนี้ ตัวใหญ่คุม แถวนี้ตัวใหญ่คุม หม่องพู้นก็คือจั่งหลายอยู่ มาซนน้องเฉย อยู่ในคอกก็เป็นจั่งซี้นี่ล่ะ หากินหม่องใหม่เด้อ เล็มๆ กินเอา โตน้อยกว่าหมู่ บ่ต้องไปอันนี้นำเขาดอก <laughs> ปล่อยให้ตัวใหญ่เขากินไป ตัวน้อยบ่คือตัวใหญ่ ต้องยอม คันใหญ่ขึ้นก็จั่งสิกินได้ แต่อย่าเฮ็ดโตใหญ่เกินไปก็แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเขาสิบ่ฮัก โดยเฉพาะคนเลี้ยงนี่ล่ะสิบ่ฮัก เฮ็ดโตใหญ่โพดบ่ดีตั่ว ต้องอยู่แบบครึ่งๆ กลางๆ อย่ากลาง ทันหม่องใดก็กินอยู่หม่องหั้น บ่ต้องไปยาดเขา นั่น <laughs> ไล่แมงล่ะ ในที่สุดก็ทนบ่ได้กับแมง ต้องไล่ ซุมนี้ก็เริ่มสิเข้ามาล่ะ เพราะว่าหาหม่องกินหญ้าบ่ได้ ต้องได้กินหญ้า เอ้า กินหญ้าแล้วก็มากินเฟืองต่อ โอ้ กินเฟืองแล้วก็มากินหญ้าต่อ โอ้ย เว้าผิด โอ้ พู้น กินแต่เฟืองมันก็บ่อิ่มเนาะ มันก็พอรองท้องได้อยู่ดอก แต่หั้นบ่ท่อหญ้า นะ ตั้งใจกินเบิดทุกโตเลย พู้น โตนั้นล่ะ ที่ได้กินทีหลังหมู่ตลอด เพราะว่าเพื่อสิไปฮอดเนาะ จนว่าเข่งที่สองพู้นล่ะ แต่ก็กินดีอยู่ สมกับอันหมอท่าดนอยู่ กว่าสิฮอดหมอกะกระวนกระวายแฮง ย้านแต่บ่ได้กิน งัวนี่ก็กินอิ่มยากเติบอยู่ดอก เพราะว่ากระเพาะมันใหญ่เนาะ เพื่อสิอิ่มก็ต้องบักโดนหนึ่ง ไปหม่องหั้นก็บ่พ้อ ก็หลบมาหม่องนี้อีก ถึงหญ้าสิหลายส่ำใดก็บ่ท่องัวเก้าโต เพราะว่ามันกินดีคัก คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย